ในงาน Meet and Greet Thailand Moving Together กอดกินบินเที่ยวใช้ชีวิตใกล้ชิดอีกครั้ง ที่ Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีวานนี้ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงคมนาคม ร่วมกันหามาตรการต่างๆ ระหว่างการป้องกันโรคโควิด -19 ควบคู่กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หลังสถานการณ์โรคโควิด -19 ของไทยมีแนวโน้มดีขึ้นต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมเปลี่ยนผ่านโรคโควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ขณะนี้ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่และผู้เสียชีวิตลดลง สามารถผ่อนคลายมาตรการต่างๆในกิจการหรือกิจกรรม เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้ ยืนยันกระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมระบบการรักษาพยาบาลไว้รองรับทุกสถานการณ์ แต่ยังขอความร่วมมือสถานประกอบการและประชาชนทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคและรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันลดอัตราการป่วยหนักและเสียชีวิต
เราเป็นประเทศเดียวที่มีโรงพยาบาลทุกอำเภอ และก็มีรพสต.ทุกตำบลมากกว่า 10,000 แห่ง มีโรงพยาบาลมากกว่า 1,200 แห่ง นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดความมั่นใจว่าถ้ามีสถานการณ์ใดๆก็ตาม ที่จะทำให้คนมีความกังวลต่อเรื่องการรักษาพยาบาลจากการมาท่องเที่ยวมาใช้ชีวิตในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ เขาจะมีความสบายใจขึ้น เมื่อเขาทราบว่าการเข้าถึงการบริการทางสุขภาพเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลจากตัวเขาเลย
เมื่อผ่อนคลายมาตรการต่างๆจนกระทั่งเปิดประเทศเต็มรูปแบบรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ กระทรวงคมนาคมก็พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้น สร้างรายได้เข้าประเทศในภาวะที่กำลังฟื้นตัว นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้จัดทำแผน2โครงการ คือโครงการเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวและโครงการเตรียมความพร้อมโครงสร้างพื้นฐาน ครอบคลุมการเดินทางทั้งทางน้ำ ทางบก ทางรางและทางอากาศ รองรับนักท่องเที่ยว ขณะที่หนึ่งในตัวแทนของภาคธุรกิจเอกชน นางมาริสาสุโกศลหนุนภักดี นายกสมาคมโรงแรมไทยกล่าวว่า ตั้งแต่การยกเลิกระบบ Test and Go เป็นผลดีทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยมากขึ้นส่งผลให้ธุรกิจที่พัก โรงแรมหลายแห่งกลับมาให้บริการได้ตามปกติ แต่ยอมรับภาคเอกชนบางส่วน กังวลตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยยังไม่คงที่ ขอให้ภาครัฐเร่งประชาสัมพันธ์เรื่องมาตรการผ่อนคลายในการใช้ชีวิตร่วมกับโรคโควิด -19 อย่างปลอดภัย และผ่อนมาตรการต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกสร้างความมั่นใจต่อการดำเนินกิจกรรมในภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและคมนาคม ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน